พระตำหนักดอยตุงล้ำค่า สมเด็จย่าเป็นมิ่งขวัญ เผ่าพันธุ์หลากหลาย มากมายชาดี งามสดสีซากุระบาน คำขวัญอำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง มีพื้นที่ทั้งหมด 641.4 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือติดกับ
รัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ทิศตะวันออกติดกับอำเภอแม่สาย ทิศใต้ติดกับอำเภอเมือง และทิศตะวันตกติดกับอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะภูมิประเทศ ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนและที่ราบระหว่างเชิงเขา โดยมีความสูงเฉลี่ย 900 ถึง 1,200 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง อำเภอแม่ฟ้าหลวงมีประชากรทั้งหมด 77,302 คน ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์หลัก คือ ไทยพื้นถิ่น และไทยเชื้อสายจีน และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ได้แก่ ชนเผ่าอาข่า ลาหู่ ไทใหญ่ ม้ง ยาว และลีซอ เป็นต้น โดยประชากรในพื้นที่ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์
เป็นหลัก
สรุปผลการดำเนินงานโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้แบบโครงการหลวงและพัฒนาศักยภาพชุมชนบนพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณ 2565 กิจกรรมที่ดำเนินการประจำปีงบประมาณ 2565 กลุ่มบ้าน เอ บ้านเลาสิทธิ์ จัดโครงการอบรมศาสตร์พระราชาและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป้าหมายจำนวน 30 คน จัดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 4-5 มิถุนายน 2565 จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่อง การทำปุ๋ยหมักจากวัสดุทางการเกษตร เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 จัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าปักชนเผ่า เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 กิจกรรมที่ดำเนินการประจำปีงบประมาณ 2565 กลุ่มบ้านบี บ้านขาแหย่ง จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่องการปลูกและการดูแลต้นกล้วย เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
หน่อกล้วย จำนวน 400 หน่อ บ้านแสนเมืองโกจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่องการปลูกและการดูแลต้นอะโวคาโด เป้าหมายจำนวน 30 คนจัดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นกล้าอะโวคาโดต้นต่อ จำนวน 300 ต้น และต้นพันธุ์จำนวน 12 ต้น บ้านแม่คำน้อย จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่อง การทำน้ำหมักชีวภาพ เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นกล้าต้นมะขามยักษ์จำนวน 100 ต้น และต้นกล้าเงาะโรงเรียนจำนวน 100 ต้น บ้านจะทอ จัดโครงการอบรมการเสียบยอดอะโวคาโด เป้าหมายจำนวน 30 คน จัดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564
ได้รับการสนับสนุน
ยอดอะโวคาโดพันธุ์ดีจำนวน 200 ยอด และจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่อง การทำปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ เป้าหมายจำนวน 30 คน จัดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นอะโวคาโดจำนวน 300 ต้น บ้านธาตุ จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่อง การปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าซ่อมเสริมในพื้นที่ปลูก และการตัดตอนดูแลต้นกาแฟ เป้าหมายจำนวน 20 คนจัดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
เมล็ดกาแฟอาราบิก้าจำนวน 3 กิโลกรัม และต้นกล้ากาแฟพันธุ์อาราบิก้าจำนวน 1,500 ต้น บ้านอาแบจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่องการปลูกและการดูแลต้นแมคคาเดเมีย เป้าหมายจำนวน 25 คน จัดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นกล้าแมคคาเดเมียจำนวน 100 ต้น บ้านอาแลจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพ เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นกล้าเงาะจำนวน 150 ต้น และต้นกล้าลองกองจำนวน 60 ต้น บ้านแม่จันหลวงจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดองค์ความรู้ของครูสสช เรื่องการปลูกและบำรุงรักษาต้นอะโวคาโด เป้าหมายจำนวน 20 คน จัดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565
ได้รับการสนับสนุน
ต้นกล้าอะโวคาโดเสียบยอดจำนวน 70 ต้น รับการนิเทศติดตามจากเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงระหว่างวันที่ 15-17 มิถุนายน 2565